โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Ark Mon Hunt ใน part ที่ 25 กันแล้วนะครับทุกคน ใน part นี้นะฮะทาง The Guild ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่ Elder Dragon ตัวใหม่มาโผล่ในโลกของเรารวมถึงเหตุการณ์การย้ายถิ่นของ monster ใน part ที่แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เราได้ข้อสรุปกันแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากนะเพราะงั้นเนี่ยก็เราจะเข้าไปประชุมกันเลยนะทุกคนโอเคปะ ทางทีมวิจัยเนี่ยได้ข้อสรุปแล้วนะว่าสรุปเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร ใช่แล้วเราก็ต้องการ hunter ระดับ D rank อย่างนายเพื่อไปจบภารกิจนี้เนาะแล้วภารกิจวันนี้ว่ายังไงฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น คืออย่างนี้นะนายจำเจ้าซิโนจิว่าที่ตายไปในทะเลทรายได้ไหมก็จำได้ฮะเป็นมังกรดำตัวที่สองที่เราจับกันไปในซีรีส์นั้นนะคือในตอนนั้นนายอาจจะคิดว่ามันตายไปแล้ว แต่มีอะไรบางอย่างพามันกลับมาในโลกนี้ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันยังไม่ตาย แต่มันแค่รอการฟื้นฟูตัวเฉยๆ แต่ตอนนั้นนาย ascend ออกจากโลกนั้นไปแล้วก็เลยไม่ได้เห็นจริงๆนะว่าเจ้าซิโนเนี่ยมันยังไม่ตาย โดยการที่มันมาในโลกนี้เนี่ยมันก็ต้องการมาเพื่อฟื้นฟูตัวเอง มันได้ปล่อยฟีโรโมนเพื่อดึงดูดสิ่งมีชีวิตที่มีความแข็งแกร่งให้มาโผล่บนโลกนี้ แล้วก็เข้าไปหาตัวมัน เพื่อที่ตัวมันเนี่ยจะได้ดูดซับ bioenergy เพื่อที่จะมาเพิ่มพลังให้กับตัวเอง โอ้แล้วนี่คือสาเหตุที่ทำให้ Elder Dragon ตัวใหม่มาโผล่ในโลกนี้เนาะ แล้วการที่ Elder Dragon มาปรากฏตัวบนโลกนี้มันก็มีผลทำให้เกิดการย้ายถิ่นของ monster เหมือนกัน โอ้ฟังแล้วก็น่าจะเป็นภัยพิบัติระดับหมอลำพอตัวนะ แล้วตอนนี้เจ้าเซโนมันยังเป็นพวกเราอยู่ไหมฮะ ทางเราคิดว่าไม่นะ เพราะมันมีพฤติกรรมที่ดุร้ายขึ้นแล้วก็โจมตีทุกอย่างเลย ทางเราก็ไม่สามารถสำรวจเข้าไปใกล้มากได้นะ เพราะมันเป็นมังกรที่มีพลังมากระดับหายนะเลย โอเคฮะ คือถ้ามันเป็นภัยพิบัติระดับหมอลำอย่างนี้เราก็คงต้องไปการกับเจ้าเซโนนะ โอเค งั้นทาง The Guild ก็ฝากนายด้วยแล้วกันนะโอเคทุกคนรับ quest มาแล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ย ช่วงที่ผ่านมาแม่งเป็นอะไรหนักๆให้กูเว้ย ไปตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ก็แต่เท่าที่ฟังมาเนี่ยเหมือน The Guild เขาจะบอกนะว่าเจ้าเซโนมันกลับมารอบนี้มันจะไม่ได้มาในเชิงเป็นมิตรสักเท่าไหร่นะก็อ่ะลองไปดูนะโหและนี่แหละครับก็คือสาเหตุของเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นนะมันเป็นที่เซอร์ไพรส์ผมมากเลยเว้ยผมไม่คิดมาก่อนนะว่าตัวละครในซีรีส์เก่าๆเนี่ยมันจะกลับมาโผล่ในซีรีส์ปัจจุบันกันด้วยนะพอนับจากแบบเลไซให้เราอยู่เนี่ยเรา ascend มาหลาย arc แล้วนะโอเคปะก็ค่อนข้างจะ painful พอตัวนะเราต้องมาจัดการกับสหายเก่าของเรานะเป็นแล้วก็เป็นเพื่อนเก่าของเราแล้วกันที่เราต้องมาลุยกับมันในวันนี้นะฮะ โอเค โดยพิกัดที่เขาบอกมาก็จะอยู่ในบริเวณเหมืองนี้ใช่ไหมโอเคครับไปลงไปเลย ตรงเนี้ยเอ้ย Void Worm ว่าไงเดี๋ยวเอ้ยไอ้เจ้า Void Worm เฮ้ยกูฆ่าไม่ได้วะ โอเค เดี๋ยวไอ้พวกไอ้ต้อง Void Worm มันต้องจัดการก่อนนะทุกคนไม่ได้ตัวนี้ปล่อยไม่ได้ฮะ โอเค เรียบร้อยอ่ะ เอ้า เนอร์กิกันเต้ครับมาโผล่ตรงนี้เนี่ย เรื่อง201,000เหรอไอ้เก่งเขาจัดการเลยมา เนอร์กิโผล่โอ้อุ้ยแรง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 เลย เดี๋ยว เจ้าเนอร์กิโผล่อะไรมาตรงนี้วะ เฮ้ยเหมือนมันจะเฝ้าทางเข้าอยู่หรือเปล่าวะหรือยังไงบินได้เลยไอ้เหี้ยมันบินเดี๋ยวมันบินหรือเปล่าวะ อ้าวโอเคมันจะเรียบร้อยไปแล้วนะ โอเคครับ ไปกันต่อเลย เฮีย เจ้าเนอร์กิโผล่มาได้ไงครับทุกคนไอ้นี่มันไม่ใช่เรื่องที่ปกติเลยนะคือปกติเจ้าเนอร์กิมันไม่น่าโผล่มาในบริเวณนี้เลยป่ะปกติมันน่าอยู่ตรงภูเขานะฮะ โอเค เข้าไปเลยนะผมจะใช้ แมกนาแล้วกันนะเข้าไป เพราะว่าหลังจาก part แล้วเนี่ยที่เจ้าสตีเจียนจินโอก้ามันตายไปเนี่ยตอนนี้นักสู้มือหนึ่งของบ้านเราก็เหลือแต่เจ้าแมกนาแล้วนะฮะก็ เอามาทำภารกิจนี้ด้วยก็น่าจะไหวนะก็ต้องฝากความหวังไว้กับมันนั่นแหละ ตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจนะว่ามันจะมีเหตุเกิดอะไรในถ้ำนี้นะเพราะตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นแค่ถ้ำฟาร์มเหล็กเฉยๆไง ก็เราเตรียมตัวพร้อมแล้วนะสำหรับการเจอกับเจ้าเซโนนะโอ้นี่ป่ะ เชี่ย ดูนี่ดิฮะ อันนี้น่าจะเป็น Elder Dragon ที่เจ้าเซโนมัน ลากมาแล้วก็ดูด bio energy นะโหดูดิแห้งเลยฮะ โหแล้วไม่ได้เป็นตัวเดียวด้วยโหนี่ อันนี้ตัวอะไรครับ อ๋อวาลฮาซาฮะ มันนอนตายอยู่นี่ ต้องรีบจัดการแล้วเพราะถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเรียก Elder Dragon มาเยอะขึ้นนะแล้วธรรมชาติที่นี่มันอาจจะเสียสมดุลไปมากกว่านี้ก็ได้เป็นหน้าที่เราจะต้องจัดการนะเพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งในระบบนิเวศเหมือนกันนะฮะ โอเคปะ เข้าไปเลยนะ โอเคก็หวังว่ามันจะอาจจะจำเราได้หรือเปล่านะอ้าวนี่ไง ไม่ใช่ฮะ จากซีโนจิว่ามันกลายเป็น safi'jiiva ครับโอเคเฮ้ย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 มันทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเฮ้ยเจมันทำอะไรวะโอ้โห เฮ้ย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  มันดูน่ากลัวจังอะ โอ้ยเลือด5 ล้านเลยว่ะโอ้โห เอาละครับเอาละครับ โอเคโอเคโอเค มาแล้ว เฮ้ยมันก็เจ้าเซโนจำได้หรือเปล่าผมเหมือนจะจำไม่ได้นะดูทรงละ โอ้ย โอ้ยอะไรโอ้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 ยโอ้ยมันพ้นเลยมา เฮ้ยเราติดตันเลยนะอะไรอะ เราติดตันเราขยับตัวไม่ได้เลยอะชิบหายแล้วครับทุกคนโอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมต้องขยับตัวก่อนนะ หลบก่อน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  เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้ทุกคนเจ้าเซโนนี่ไม่นี่เลยว่ะเจ้าเซโนนี่โอ้โหดุดันมากแล้วมึงจำกูไม่ได้เหรอวะเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยมันดุดันว่ะ โอ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว หลบลาหินก่อนนะฮะ โอ้ย โหเลือด5 ล้านเลยนะเราตีไปนี่ไม่ค่อยสะเทือนผิวมาเลยฮะ ไปไหนละ ไปนู่นแล้วฮะเดี๋ยว โอ้ยไม่ติด slow เลยว่ะ มันนึกว่าไงอะ เดี๋ยวได้แล้วนะ โอ้ยวิ่งไม่ค่อยจะออกเลยเว้ย เฮ้ยโอเคมันสงบแล้วมันสงบแล้ว เราเลือดรีเหรอ โอ้ยเวแล้วเอาไงดีวะเนี่ย โอเค อ่ะ เอาไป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  โอเคโอ้ยมันปล่อย laser beam มา เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเฮ้ยเราใช้ท่าอะไรเลื่อนลดเลื่อนได้บ้างอะ เดี๋ยวชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับ มาแล้วโอเคขอท่านี้ไปก่อน โอเคโอ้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 ยโอ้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 ย เวลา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 โอ้ย โอเคได้มันเกือบครึ่งหลอดนะ โอเคฮะ ก็ถ้าเกิดมันไม่มีทางเลือกจริงต่อให้มันจะเป็น สหายร่วมรบเก่าของเรานะเราก็ต้อง จัดการมันนะเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย มันทำอะไรวะโอ้ยโอ้โหเฮ้ยเหนื่อยเลยเฮ้ยชิบหายแล้วครับ เฮ้ยทุกคนกูเหนื่อยแล้วอะ เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วทำไรโอ้ยไอ้เหี้ยดีไม่โดน โอเค โอ้ยมันจะไปเฮ้ยมันคิวเลือดด้วยเหรอ โอเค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  เดี๋ยวโอ้โหไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้ว เลือดละ4 ล้านแล้วโอ้แต่เลือดผมก็ลงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคโอเคโอเค โอ้ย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  โอ้โอ้โอ้ไม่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 มันดูดซับพลัง bioenergy ไปจนตอนนี้มันกลายเป็น Safi'jiiva แล้วฮะ อันนี้คือร่างตัวเต็มวัยของมันนะทุกคน โอ้โห เฮ้ยแล้วมันรีเลือดอย่างไวอ่ะเดี๋ยวกองกันดีวะทำอะไรไม่ได้คนต้องสู้มันหลังชนฝาแล้วฮะ โอเคโอเคโอเคผมจะแลกแล้วนะ โอเคฮะ ทำแล้วโอ้ เดี๋ยว โอ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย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 โหเรียกเลยลงมา โอเคนี่ไป นะ โอเค เดี๋ยวผมต้องลองใช้ธาตุแห่งหางนะธาตุแห่งหางจะแรงก็ได้ ใช้ไม่ได้เหรอใช้ไม่ได้ฮะ โอเคโอ้ยมาคำราม โอ้ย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  เอ้าเดี๋ยวนะมันเลื่อนรถจากอะไรอ่ะ อ๋อ มันเลื่อนรถจากไอตัวไฟที่ผมทิ้งไว้ฮะ อ๋อไฟของไอแมกนามาโลครับ โอเคผมต้องขยันใช้ท่านี่แหละ โอเคอุ้ยนี่ไงท่าแทงหางแรงมาก ใช้ได้เลยฮะ ใช้ได้เลยฮะ โอเคโอ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร โอเคใช้ท่านี้พอลดเลือดมาได้อยู่ฮะ เดี๋ยว มันจะมีท่าไม้ตายซ่อนจะเปล่าวะโอ้ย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 ไม่ตลกไม่ตกแล้วไม่ตลกแล้ว โอเคโอเคโอเค โอ้ยเอาหนีไปไหนแล้วเอามาหนีแล้วเหรอ เอามาหนีแล้วทุกคนให้มันหนีแล้วฮะ ไอ้ว่าใครเจ้าเซโน ผมไม่ได้เจอกันนานนี่ แม่งเปลี่ยนไปเยอะเลยฮะ โอ้ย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  โอ้ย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 ไปทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ให้ผมตามไปนะ มันนี่เลยอ่ะมัน slow กูเลยอ่ะ เฮ้ยกูตามหน่อย โอเคโอเคเอาไปแดก โอเคเอาไงดีวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เดินไม่ค่อยจะออกด้วย เฮ้ย อ๋อมันไม่สู้เหรอ อ๋อมันจะเริ่มกลัวผมแล้วนะ เดี๋ยวมันได้สติวะอันนี้ไม่รู้นะเราลองวิ่งตามไปก่อน โอ้ยแต่มัน slow หนักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวชิบหายแต่ไม่น่าหมด เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วอุ้ยยัง โอ้โอ้ ไอ้ชิบแม่งทุบ เดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอาไงวะ มึงเอาไงวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยมาทำอะไรทำอะไรเฮ้ย มาทำอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรมาทำอะไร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 เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ชิบหายชิบหาย โอ้ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยไม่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 โอ้ยชิบหายเหนื่อยโอ้ยชิบหายแล้วเหี้ย นี่ฮะอันนี้เป็น ulti ของมันนะฮะหรือว่าท่าที่ชื่อว่า Sapphire of the Emperor นะผมรีบหนีแล้วฮะไม่งั้นกูตายแน่ โอ้ยลบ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 หนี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  โอ้ยดีหลบมาทันนะฮะ โอ้ยเลือดกลับไปเต็มเลยว่ะ เนี่ย อันตรายครับเนี่ยอันตรายอันตราย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้ว กูมันโกงขึ้นเยอะแล้วเจ้าเซโนเนี่ย ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะ เฮ้ยแล้วกูเหนื่อยอ่ะ เฮ้ยกูคงมันผมช้าแล้วอะ เฮ้ยกูช้าเลยอ่ะ เอานี่ไปนี่ไป เชี่ย โอ้ยท่าเมื่อกี้แม่งอลังการมากอ่ะ โหดีที่กูไม่ยืนสู้ต่อเนี่ยถ้าเมื่อกี้กูยืนสู้ต่อกูได้โดนท่าเมื่อกี้นะ ไอ้ท่า Sapphire the Emperor มาเนี่ยโอ้ โหใช่ไหมอ๋อ เอลเซโนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนเคยรู้จักกันปานี้กูเลยก็ได้เออ แม่งสู้ยากชิบหายเลยตัวนี้ เอ้ยกูว่าคุชล่าแม่งสู้ยากนะตัวนี้แม่งสู้ยากกว่าอีกฮะ โอ้ย ผมว่าผมใช้ไอ้ ท่าไฟเนี่ยดีสุดแล้ว ทำ damage เยอะสุดแล้ว เออโอเค โอ้ ผลมันติดไฟกูด้วย โอเคป่ะ อ่ะ ให้เลยฮะแรงสุดแล้วทุกคน โอเคโอเค โอ้ย อะไรอะไรอะไร ผมต้องตื่นตัวไว้ก่อนนะระวังมัน ulti รอบหนึ่ง อะไรอีกเนี่ย อ๋อยังไอ้นี่มันไอ้นี่อันนี้มันจะพุ่ง โอเคฮะจำท่ามันตั้งการ์ดได้ไป เอ้ย เอาพลังหางเพอลงไป เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอเคโอเคดีไม่โดนเอ้ยหรือโดนวะเอ้ยน่าจะโดนวะ แป๊บแป๊บแป๊บ stamina กูหมดแล้วอะ ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ stamina หมดอะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ยมันหนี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  ไม่ได้ไม่ได้นะฮะมันหนีฮะ มันหนีไปมันรีเลือดแน่ โอเคเออเอาไปแดกนะ ผมไม่รู้นะก่อนตายไปใช้ ulti อีกรอบหนึ่งไหมอะแต่น่าจะมันได้ใช้หรือเปล่าวะ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยมันดูพลังมันดูพลัง ไม่ได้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 อย่าให้มันดูพลัง ไม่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 อย่าอย่ามันหิว โอ้ย โอเคฮะ โอเคมา เอาละเว้ยเอาละเว้ยมาต้องวัดกันแล้ว โอ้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 ยไม่ห้ามแรงจังอะ ที่ท่ามันดูโคตรแรงเลยไอ้เชี่ย เลือด5.6 ล้านฮะ อ่ะ ตายไหม โอ้ย ถึงว่าเจ้านี้มันภัยพิบัติดับหลอรับเออเรียบร้อย โอ้ตายแล้วฮะ โอ้ยหวังว่ารอบนี้มันจะตายจริงนะไม่ใช่มันจะฟื้นมาอีกรอบหนึ่งเหนื่อยนะ โอเคทุกคนเรามา investigate ศพจะมันหน่อยนะฮะอุ้ยไปดูบนเรืองแสงดิฮะ โอเคของรอบนี้จะตายจริงนะเราไม่กลับไปภัยพิบัติดับหมอลำอีกนะโอเค ได้แล้วหรือเปล่า เจ้าเซโนจิวานะครับตอนนี้เราต้องเรียกว่า safi'jiiva นะเออนี่ไง มาแล้วฮะ นี่น่าจะเป็นเจ้าเซโนจิวาแบบที่เราคุ้นเคยกันนะโอเค งั้นเราน่าจะได้กลับเป็นมิตรกันมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ เออเราขี่ไม่ได้เหรอ อ๋อเออลืมไปในถ้ำเราขี่ไม่ได้นี่ว่ะ โอเคเดี๋ยวผมออกถ้ำไปก่อนนะ โอเคฮะผมออกถ้ำมาเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดนะครับวันที่ผมไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงแต่สุดท้ายมันก็มาถึงนะครับ เราได้ กลับมาเล่นกับเจ้าเซโนจิว่าเหมือนเดิมนะเออได้กลับมาขี่เหมือนเดิมแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยมันโคตรตื่นเต้นเลย มาฮะ เธอเป็นการ return ของสหายร่วมรบตัวเก่าของเรานะฮะ มาเออมาเลยมางั้นต้องสร้างความชิบหายกันหน่อยมาโอ้โหเชี่ยปาดโอ้ยโอ้ยแหลกเลยว่ะ เฮ้ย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  โอเคโอ้โหใช่แม่ง กูได้ skill แม่งใช้ทีกระตุกเลยฮะ โอเคฮะโอ้โห stat เดิมๆเลือดให้มา 2.5 ล้านนะครับ damage อยู่ที่ 175% โอเคแต่คุณได้ค่าอื่นมันโคตรน้อยเลยค่าอาหาร100เดียวด้วยนะ up ขึ้นไหม เอาเออ up ได้อยู่เอองั้นผม up หน่อยให้มันหน่อยแล้วกันเอ้ยไม่ต้อง up หรอกไอ้เหี้ย โอเค เลือดขึ้นเยอะนะครับขึ้นโคตรเยอะเลยเลือดอ่ะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผม เขียนบอลให้มันเลย เลือดเอาไปสัก 5 ล้านแล้วกันนะเดี๋ยวลง damage ไปเลย โอเคน้ำหนักเอาสัก 5,000 โอเคฮะ มาแล้วครับเจ้าซีโนจิวะฮะ โอเคคลิกซ้าย กัดทับคลิกขวาทำไรอ๋อไอ้ท่าพ่นท่านี้พ่นลงพื้นนะ โอเคฮะ โอ้ ผมว่าถ้าเกิดเราจับมาอย่างนี้เพราะงั้นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็น ภัยพิบัติระดับหมอลำแล้วนะมันก็น่าจะกลับมาเป็นคู่หูของเราแล้วนะครับตอนนี้โอ้ดูท่าบินดิฮะ ท่าบินเป็นโคตรสง่างามแล้วทุกคน เฮีย ไปได้ว่ะเจ้า ซีโนจิว่า comeback แล้วนะครับกลับมาเป็น Safi'jiiva นะลองให้เอาพวกท่านะฮะท่าตัว X ทำไมได้ ตัว X X ไม่มีครับ Q Q ท่าอะไร Q ท่าอะไรฮะ ท่าอะไรวะ อ๋อโอ้เป็นท่าอุ้ยพ่นปาด โอเคแล้วมันต่างตัว C ยังไงอะเดี๋ยวพ่นปาดโอ้โหโอ้โอ้ยแล้วโอ้โหเล่นเทียวตายหมดเลยอะ โอ้ย โอ้ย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 กระตุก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 เลยฮะ มันติด buff ไปด้วยอะ โอเคโอเคโอเคโอ้โหแล้ว stamina แม่งผ่านอย่างไวเลยค่าอาหารมันเนี่ยตัว R R อะไรครับ อะไรบินขึ้น บินขึ้นแล้วก็โอ้ยซูมกล้องมาด้วย อ๋อไอ้ท่าซูเปอร์โนวาของมันนะครับหรือว่า Sapphire of the Emperor นะโอ้ยนี่ไง โอ้คือมันอาจจะดูกระตุกนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่กระตุกนิดนึงมันกระตุกมากเลยอะ แต่ผมจะพยายามให้ทุกคนเห็นแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงท่านี้ ดูใกล้ๆนะ เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยโอ้โหจะตายกันเพียบเลยวะ แล้วไงบินวนๆเสร็จแล้วก็ปล่อย ลงมาหนึ่งลูก แล้วก็ตูม โอเคโอ้โหเฮียแม่งเป็น skill ที่โคตรกระตุกเลยเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกมกูจะไปแล้วเฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบา โอ้โห โอเคโอ้โหแล้วกลับมาลื่นเลย โอเคฮะเมื่อกี้ก็จะเป็นซูเปอร์โนวาของเจ้า Safi'jiiva นะ โอเคฮะโคตรจะไประดับหมอลำเลยครับทุกคน โอเค โอ้แล้วก็เท่นะโมเดลทำมาก็ถือว่าดูดีนะครับ ก็ตามในเรื่องของมอนฮันเนี่ยเจ้า Safi'jiiva เนี่ยมันไม่ได้เป็นมังกรดำนะครับแต่มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่มีพลังทัดเทียมกับเหล่ามังกรดำเลยนะครับเพราะว่าการที่สามารถเรียกสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมารอบตัวแล้วดูดพลังงาน bioenergy เนี่ย แล้วเปลี่ยนพลังงานเหล่านั้นกลายเป็นร่างใหม่ฟื้นฟูตัวเองแล้วก็ได้ไอไฟสีฟ้ามันถือว่าแรงมากนะโดยเฉพาะท่าซูเปอร์โนวาเมื่อกี้ไอ Sapphire the Emperor อะ โดยเฉพาะซูเปอร์โนวาเป็นท่าแรงมากเลยฮะ งั้นเดี๋ยวต้องพาเจ้า Safi'jiiva ไปเล่นให้หนำใจแล้ว ไปแบบ เป็นคู่หูที่พลัดพรากจากกันมานานไง โอเคฮะ โอ้ยแค่ท่ากัดก็แรงแล้วฮะ เอ้าเดี๋ยว อ้าวมันมีสองท่าเหรอ อ้าวเดี๋ยวแล้วกูตีใครไม่โดนเลย โอเคฮะ โอเคอ๋อแล้วมันจะ auto แท้ศพนะใช่ไหม ผมว่าใช้แต่โอ้ย โอเคกัดปกติเกิน 5,000 นะฮะ เป็นแรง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 โคตร แรงโคตรแต่ผมอยากลองวัด damage ดูอยากรู้เท่าไหร่ โอเค ผมว่าพวกตัวปกติน่าจะไม่รอดหรอกฮะ พวกตัวปกติน่าจะเทียวตายหมดนะ เพราะว่าคูชาร่าโกงนะตัวนี้แม่งหนักกว่าคูชาร่าอีกไอ้เหี้ย ไม่ใช่หนักเรื่องความโหดนะหนักเรื่องเครื่องไอ้เหี้ยแม่งแหลก แหลกเกิน อ่ะ โอ้โหกัดเกินหมื่นว่ะ โอเคใน EP นี้ผมขอมาแก้มือจาก part แล้วหน่อยแล้วกันนะที่ ไอ้เจ้า Dark Mana Reaper Empress ตัวนี้นะ ในเมื่อ part ที่แล้วเราไม่สามารถเอาชนะมันได้นะเพราะว่าตัวมันหายไปนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเอาชนะใน part เลยแล้วกันนะ โอเคพ่นมันพ่นเข้าไหมอะ แต่พ่นไม่เข้านะใช่ไหมเนี่ยเออมันพ่นไม่เข้าเลยอะ ลองให้ดูอะ เกียร์เข้าไหมโอ้โหเชี่ยดูเลือดเฮ้ยดูเลือดเฮ้ยโอ้ยเชี่ยเลือดแม่งโดนดูดหายเลยฮะ เฮ้ยนี่ปาดทีเดียวเนี่ยลองปาดทีนึง โอเคโอ้โห โอเค เฮ้ยยังอยู่บอสอยู่ใช่ไหมเออบอสยังอยู่ฮะ ผมว่าท่าที่ไม่ควรกดเลยคือท่านี่ฮะ ไอ้ท่าตัว C อ่ะไม่ใช่ตัว C ไอ้ท่าตัว R ฮะโอเคโอเคท่าที่กดได้อยู่ฮะ โอเคมา ในเมื่อ part แล้วเรา fail นะเรามาแก้มือกันหน่อยกับ last boss ของ mod Pyria นะคือเจ้า Dark Mana Reaper นะฮะ โอเคอ๋อเหมือนเรา เหมือนมันใช้ไม่ค่อยจะโดนเลยหรือเปล่าไอ้ ท่าคลิกขวาเนี่ย แต่ว่ามันก็ damage ดีนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองท่านี้กันเอาไม่ใช่เดี๋ยวกูไม่ได้จะกดท่าดิ โอ้ยเอาไม่ได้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 เอาใหม่เอาใหม่ต้อง Shift C ป่ะไม่ใช่ Shift C ดิไอ S C เออ S C หูยแป๊บเดียวกูลืมละ <laughs> เอาใหม่ต้องไอ้นี่ฮะต้อง S C ฮะ ถึงใช้ท่าไอ ยิง beam บนฟ้าได้ เดี๋ยวจะยิง beam บนฟ้าแล้วกันใส่มาแล้วกันนะ ไป โอเคโห โหแล้วก็แรงนะเนี่ย เฮ้ยแล้วก็แรงนะแรงนะแรงนะ ตัว skill โคตรแรงนะ คือผมว่าทำ damage ใส่ Dark Mana Reaper ได้นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย โอเคฮะ โอเคโอเค เออ ทุกคนอยากลองอะไรปะผมว่านะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ย เรามาลองซูเปอร์โนวากับเจ้าตัวนี้หน่อยไหม มาลองกันหน่อยไหมว่า ซูเปอร์โนวาเนี่ยสามารถฆ่าเจ้า Dark Mana Reaper ที่เป็นบอสได้หรือเปล่านะโอเคไปบินขึ้น ไปเลยฮะ ไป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 ดูกัน ไปแล้ว เออ เนี่ยโอ้โหโอ้ยเทคเพียบโอ้ยเทคเพียบเลยว่ะ เฮ้ยโอ้ยบอส ไปเปิดหลอดเลือดดูแล้วกันนะมา เราจะรอดูตอนใช้ซูเปอร์โนวาเสร็จแล้วนะว่า มันจะตายหรือเปล่านะมาเลยฮะ โอ้ยโอ้ย โอเคฮะออ step ท้ายแล้วหรือเปล่าปล่อย ลูกประคำลงไป ระเบิด ตุ้มไหม ไม่ตุ้มเหรอ โอเคตุ้ม โอ้ยตายไหม โอ้โห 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 ไอ้ Dark Mana Reaper ที่ว่าเก่งๆนะ ไอ้เชี่ยเลือด600,000กับการลด damage ถึง 80% เนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะโหแล้วโดน ulti ไอ้ Safi'jiiva ฮะ ทีเดียวฮะด้องเลยอะ เฮ้ยยกโคตรแรง โอ้ย เอาจริงตอนนี้ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่า มันจะมีสิ่งมีชีวิตตัวไหนแบบว่าที่แม่งสามารถ รับซูเปอร์โนวาของ Safi'jiiva ได้เนี่ย มันจะมีหรือเปล่าวะ แต่ว่าไม่น่ามีแล้วป่ะ เออเนี่ยผมแค่ท่าพ่นปกติก็โกงแล้ว นี่จะน่าจะ17เวลท้ายป่ะ โอเคฮะ โอ้ นี่แหละฮะไพ่แบบหมอลำเฮีย เด็ก โอเคครับผมก็หลับ part นี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปไปก่อนใครนะโห part นี้แม่งก็ถือว่าดีนะครับที่เราได้กลับมาเจอกับเจ้าเซโนจิวะอีกครั้งนะ แล้วก็ เราได้หนึ่งในตัวที่โกงที่สุดของซีรีส์นี้มาแล้วนะครับ ทุกคนก็คือเจ้า Safi'jiiva นะ เออ แล้วก็ผมอยากจะมาคลายปมในช่วงท้ายนิดนึงนะว่าเรื่องของเจ้าเนอร์กิกันเต้นะว่าทำไมเจ้าเนอร์กิกันเต้เนี่ยมันถึงไปโผล่ที่หน้าถ้ำของ Safi'jiiva นะคือเจ้าเนอร์กิกันเต้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลไกในการควบคุมสมดุลของธรรมชาตินะครับ โดยที่เวลามีสิ่งมีชีวิตไหนที่แข็งแกร่งเกินไปเนี่ยเจ้าเนอร์กิกันเต้ก็จะไปจัดการแล้วก็กินเป็นอาหารนะเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยไปดักรอพวก Elder Dragon ที่หน้าถ้ำของ Safi'jiiva นะเพื่อที่จะดักรอกินนะฮะแต่มันก็มีบางส่วนแหละครับที่เล็ดลอดจากเจ้าเนอร์กิกันเต้ไปได้นะแต่ว่าการมีเนอร์กิกันเต้ก็ดีนะครับเพื่อน้อยมันก็ทำให้เจ้า Safi'jiiva เนี่ยดูดพลังได้น้อยลงนะผมว่าถ้าเกิดไม่มีเจ้าเนอร์กิกันเต้เนี่ยเจ้า Safi'jiiva มันน่าจะโผล่มาตั้งแต่ part 10กว่าๆแล้วก็เป็นได้นะฮะซึ่งตอนนั้นเราอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเนาะแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมสงสัยเนี่ยการที่มีสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งระดับ Safi'jiiva เกิดขึ้นมาในโลกเนี้ยมันเป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่า ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะตามมาในอีกไม่ช้านี้ To be continue นะฮะโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker